ครับ เล่นบ้านกังฟูครับ กังฟูมีตังนาโนครับขังรวมครับมื้อนี้ เพราะว่า เอาน้องออมสินไว้ข้างนอกครับ ตัวเดียวครับ อากาศหนาวครับ ต้องใส่ผ้ากันจักหน่อยครับ คืนนี้ฝนตกครับ อากาศค่อนข้างสิเย็นครับ ครับ มีตังนาโนครับ กังฟูครับขังรวมกันไว้ครับ ช่วงยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า ก็สิประมาณนี้ครับ มีตังค่อนข้างสิหงอยครับ เออ เพราะว่า อากาศหนาวครับ ครับ น้องออมสินครับขังแยกครับแยก ก็สินอนประมาณนี้ครับ มีตัง ตังตัง ครับ ครับ มีตังครับ ครับ เจ็บตาครับ มีตัง มีตังครับ นั่งหลับครับ นั่งหลับ สิประมาณนี้ครับ ถ้าอากาศเย็นมันสิอยู่ดีครับ นอนครับ กังฟูมื้อนี้บ่ได้ปล่อยครับมื้อนี้ ขังไว้ครับ ร่วมกับนาโนมีตังครับ น้องออมสินครับ แยกแยกครับแยก ครับ กลับมาหามารวยครับ มารวยมื้อนี้ขังครับมื้อนี้ มารวย ก็สิประมาณนี้ครับมาหาโอ้ เอ็ด ปกตินางนี่สิบ่ได้ขังครับ ถ้าขังก็สิประมาณนี้ครับ อยากออกครับ ครับถ้าอยู่กับถุงเงินก็สิได้ปล่อยครับ เพราะว่ามารวยมีหมู่ครับมื้อนี้ขังครับขัง ข้างในก็สิเป็นผ้าครับ เพราะว่า อากาศมันหนาวครับ หนาวก็พอได้ นอนอยู่ผ้าครับ น้ำครับ อันนี้ยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า อาหารสิบ่ได้ให้ครับ โอ้ หลายเสียง โอ้ ครับ <laughs> อากาศ ครับ ขาดถุงเงินครับถุงเงินไปร้อยเอ็ดครับล่อล่อผสมครับเพราะว่าเพิ่นเป็นฮีทแล้วครับ ได้สี่ห้ามื้อแล้วครับ มาเลยครับ มาเลย ประมาณนี้ครับเออ โอ้บ่ธรรมดา <laughs> เทิงหาวเทิง เห่า <laughs> อยากอยากออกครับอยากออก มาเลย เออโอ้แล้วโอ้แล้ว เดี๋ยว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  ให้ยายตาลเขาก่อนจะค่อยออก ครับหลังจาก สักระยะหนึ่งข้อแห้งครับ <laughs> เออ ครับมาเลยครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ออกได้ออก ครับน้ำตาลครับ อากาศหนาวก็สิประมาณนี้ครับใส่เสื้อให้ครับ กับ น้ำตาลค่อนข้างสิบ่มีปัญหาหยังครับ นอนครับนอน ใส่เสื้อครับเพราะว่า ฝนตกอากาศหนาวครับ ความอบอุ่นก็สิ บ่หลายปานใดครับก็เลยได้ใส่เสื้อให้ครับ ครับ ปล่อยครับปล่อย น้องน้ำตาลครับออกมา ทุ่งนาครับ ที่ปล่อยพร้อมกันบ่ได้ครับต้องปล่อยคนละรอบครับระหว่างมารวยกับน้ำตาลที่บ่คือ ถุงเงินกับน้ำตาลครับ <laughs> โอ้ยถุงเงินกับมารวยครับ อันนั้นปล่อยพร้อมกันได้ครับ อันนี้ต้องแบ่งเวลาครับ มาฮอดก็ <laughs> เบาเลยน้ำตาล ไปแล้วครับ โอ้โห <laughs> มีเขี่ยมีเขี่ย ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ สิมีน้ำ จักหน่อยครับ หญ้าก็เริ่มถูกฝนครับ เริ่มสิงามแล้วครับ โอ้โห เออ ตาลบ่ได้ จับเลยครับปล่อยแล้วครับ อันนี้เป็นทุ่งนาครับ ค่อนข้างสิ ปล่อยอิสระได้ครับ เพิ่นก็สิ กลับไปกลับมาเย็นดีครับเพราะว่า ฝนตก หญ้าก็สิชุ่มฉ่ำครับ ถึงน้ำฝนครับ ปล่อยให้เพิ่นออกมาผ่อนคลายครับ เอาอีกละ <laughs> น้ำตาล เออ ค่อนข้างสิเบาดูครับ ตาล มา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  แต่ว่าโซ่นี่ต้องใส่ตลอดเลยครับ ถึงสิปล่อยก็ช่างครับ ครับ หลังจากปล่อยลงทุ่งนาครับ กลับขึ้นมาครับ น้องน้ำตาลครับ ครับ กลับมาบ้านรวยครับ อยากออกครับอยากออก มารวย อาการเพิ่นครับ ครับ มารวยครับ หลังจากปล่อยครับ รวยนี่บ่ต้องใส่โซ่ยากครับ เพราะว่า ชิดกับพื้นที่เลยครับ ครับน้ำครับน้ำ เอาแล้ว หอดกับเบาเลย ฝนตกแห้งนะครับเมื่อคืนนี่ จนว่าน้ำหงครับ ครับ อันนี้น้ำครับ ครับ เอาแล้วว่ารวย ไปแล้วครับ เออ ขาดมีตังค์ เอาขาดถุงเงินครับ ขาดถุงเงิน มีตังค์ก็บ่ค่อยนั่นปานใดครับ บ่ค่อยเล่นกับมารวยปานใด แต่ว่าถุงเงินนี่ ถึงไหนถึงกันครับ ครับ ออกมาก็สิประมาณนี้ครับ เออ มารวยค่อนข้างสิบ่ค่อยอยู่นิ่งเลยครับ จักไปไสแหน่ครับ คือเก่าครับ ป่าต้นหนวดฤาษีครับ มื้อนี้มารวยมาเดียวครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับน้ำครับ มารวยเฮ็ดหยัง เออ มาเดียวนี่สิบ่ค่อย ปานใดครับ ครับ หาทางสิเข้าป่าครับ <laughs> เออ เอาอีกละ <laughs> เบาอีกแล้ว เอาเป็นหยังอีกเนาะวะเนาะ อิหยังอยู่หั่นเนาะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว เข้าป่าแล้วครับ ครับม่วนผู้เดียวครับ <laughs> แข็งแรงครับมารวย วันที่สิบสี่เดือนนี้ครับสิครบขวบพอดีครับ แต่ว่า บ่ได้เป็นฮีทรอบสองครับ ต้องรออยู่ครับรออยู่ เป็นรอบนี้คือหาพ่อพันธุ์ผสมได้แล้วครับ สมบูรณ์ครับ บ่มีปัญหามารวย อ่าอีกแล้ว <laughs> ไปครับว่าแต่ปล่อยก็สิประมาณนี้ครับบ่อยู่นิ่งเด้ครับ เดินกลับไปกลับมาอยู่ครับ พื้นที่ถามว่าดีบ่ก็ดีครับเป็นทุ่งนาดีครับ ครับแล่นอย่างเดียวครับครับสิเข้าบ้านแล้วครับ ครับ ปล่อยได้สักระยะหนึ่งครับให้เพิ่นเดี๋ยวออกกำลังกายครับ กลับเข้ามากรงคือเก่าครับ กินน้ำกับเมื่อยครับ แล่นแป๊บเดียวครับ เริ่มสิหมดฤทธิ์แล้วครับเออว่าคือตอนสิออกใหม่ๆครับตอนมาครับ น้องมารวยครับ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงสายๆจังน้อยครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ